อ๋อเป็นเพาะเม็ดอืม
ค่ะเม็ด
อันนี้คือเพาะเม็ดทั้งหมดเลย
รู้รู้สึกว่าข้างข้างในน่ะจะจะก่อนอยู่ แต่แต่เราไม่จะ
พาหนูไปดูหน่อยได้ไหมคะ
เราแต่แต่เราก็คือ
ควร ไอ
ก็คือเราไม่ไม่ไม่ได้ว่า เราไม่คิดว่าจะทำไอ้นั่น เราไปดูที่สระบุรีก่อนไง แล้วก็เอาเม็ดเอาเม็ดมาลงเลยนะ
อืม ทำกี่ไปตั้งปีไหนคะที่เริ่มทำครั้งแรก
สี่ห้าสี่หกต้นนะ
ห้าหก
สี่ห้า
สี่ห้าสี่หกโอ้ก็
จ้ะนานแล้วค่ะนานแล้ว
ห้าหกก็สิบกว่าปีแล้ว
จ้ะจ้ะ
อ๋อ
นี่แถวนี้ค่ะ
อันนี้คือรุ่นแรกที่ปลูกเลย
รุ่นแรก
อืม เอาเม็ดมาจากสระบุรี
รุ่นแรก ไม่ค่ะไม่แถวนี้แหละค่ะ เราไปดูงานไง
เม็ดแถวนี้แต่ไปดูงาน
ค่ะดูงาน
อ๋อจะเอาเม็ดจากสระเอาเม็ดจากที่นี่
เอาไม่แถวนี้แหละแถวนี้แหละ
มาปลูกมีทั้งหมดกี่ต้นคะปัจจุบันนี้
โอ้เป็นเป็นพันพันต้นเลยค่ะ
ถึงห้าพันต้นไหม
ไม่ถึงค่ะ ไม่ถึง
สักสองสามพันนี่เหรอคะ
ประมาณนี้แหละค่ะประมาณ
อ๋อ
นี่แหละค่ะต้นต้นใหญ่โดยมากเราเราจะตัดลงให้มันเตี้ยๆนะ
อืม
ต้นขนาดนี้แหละต้นใหญ่ แต่เราเราปลูกมะขามเทศปลูก
แต่
อะไรไว้แล้วเราก็จะเอามะขามเทศออกบ้างอย่างนี้
อืม อ๋อคือจะไม่ให้มันสูงมากให้เก็บง่ายๆเนาะ
อย่างอย่างเช่น ลำไยอย่างนี้เราก็จะเอาออกเพราะว่ามัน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 บังมันไม่ค่อยนั่น
อืม
เดิมเป็นมะขามเทศแล้วก็ลำไยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือ อันนี้คือเป็นป่าผักหวานเลย แต่เราก็ปลูกโดยมากอันก่อนเราก็คือปลูกลำไยก่อนไง
สวยมากเลยค่ะ ข้างในเนี่ย
ค่ะ
ต้นผักหวานอ่ะสวยมากเลย เก็บยอดขายทุกวันเหรอคะ
ไม่ค่ะจะหยุดแล้วค่ะ
จะหยุดเก็บแล้วอู้
จะหยุดแล้ว
แต่แต่ต้น ต้นที แล้วก็แตกยอดดีมาก
อันอันอันนี้ก็คือเราเราไม่ได้ดูแลทางโน้นค่ะ ทางโน้นทางนาเนี่ยมันมีอยู่เต็มทางโน้น ปูนาค่ะปูนาเต็มเลย
ทางไหนคะ ตรงไหนคะ
ทางโน้นค่ะ
ไกลไหม
ค่ะ
ไกลไหม
อันนี้คือป่ามันไม่ค่อยเยอะอย่างนี้
อันนี้ไม่ค่อยเยอะแล้วเหรอ
ไม่เยอะ
ตรงไหนเยอะพาหนูไปหน่อย
อันนี้ก็เยอะอยู่ทางโน้นก็มีค่ะ
ที่ว่ามันแตกเยอะๆนะคะ
อันนี้ก็เท่ากันแต่แต่โดยมากทางโน้นเราจะ อันนี้เราจะ
ไปเดินไปไกล
ไม่ค่อยจะเดิน
เดินไปไกลไหม
ไม่ไกลทางนี้เลย
เอาพาหนูไปดูหน่อยค่ะ <laughs> อยากเห็น ตัวเป็นตะภูมิใจเนาะดีใจไหมนี่ได้ขนาดนี้
ก็
พอใจหรือยัง
ก็พอใจค่ะ พอใจ ป่านี้แต่แต่ผักหวานเขา
สวยมากเลยนะคะผักหวานแตกดีดีเนาะ
ของของเก็มเขาแตกไหม
ก็แตกเหมือนกันค่ะ เดินไปอีกไกลไหมคะไปตรงนี้โอเค
บริจาคหลังคามา
อ๋อ
แล้วชาวบ้านเขาพวกนี้เขาก็ออกเงินบ้านนี้ค่ะ
อืม
สร้างศูนย์เลยเนี่ย
สร้างศูนย์เรียนรู้ค่ะ
เนี่ยจะให้เวลาฝนตกไม่ต้องเข้าไปตรงโน้นใช่ไหม
อืมค่ะค่ะ
ฝนตกเราไม่ต้องเข้า
พื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่คะ
ประมาณสามสิบไร่
สามสิบไร่
อันนี้คือเราปลูก เราตอนด้วย
มีกะมีอันที่เป็นตอนด้วย
มีตอนค่ะ
โอ้โห โหมีพันธุ์พืชอะไรเยอะมากเลย
นี่ตอน
อ๋อ ตอนกิ่งขายด้วยกิ่งละเท่าไหร่คะนี่ ถุงละเท่าไหร่คะ ถ้าเป็นกิ่งตอน
ตอนตั้งแต่สามร้อย
อ๋อ นี่ไงสองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยอ๋อ คือแล้วแต่อันใหญ่ก็จะห้าร้อยอย่างเงี้ยนะคะ โอ้โอ้เยอะมากเลย มีมะขงมะขามอะไรก็มี น่าอยู่มากเลยค่ะ ร่มรื่นเนาะ มีแหล่งน้ำ
ปลาเยอะ กินไม่ได้ เอาไม่ได้
มีองครักษ์ส่วนตัวด้วย
นี่ค่ะ พวกปลา ทั้งคน
โอ้ นี่
ทั้งปลา อันนั้นน้อยหนา นี่ค่ะคือผักหวานไปหมดเลย
ผักหวาน
นี่คือผักหวาน
อ๋อ ที่เป็นตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะเตี้ยๆนะคะ
อ๋อ ที่ว่าปลูกตรงนี้ตัดแต่งกิ่งด้วย เกษตรผสมผสานมีทุกอย่างเลย อ๋อ อันนี้คือจะไม่ให้มันสูงเลยใช่ไหมคะ ให้แบบเท่านี้เลยจะได้เก็บง่าย แตกดีมากเลยนะคะ โอ้โห สวยมากเลย อืม สวยมาก ผักหวานป่าและเกษตรผสมผสาน
ทางโน้นก็มะนาว ทางโน้น